ສະບາຍດີ ຈະເລີນພອນຍາດໂຍມ ທີ່ກຳລັງຊົມຄລິບວິດີໂອຢູ່ໃນຊ່ອງເທດແຫລ່ລາວເດີມ ມື້ນີ້ອາຈານມາອັບເດດສວນຄົວວັດປ່າ <laughs> ที่กำลังปลูกໝາກເຜັດໝາກເຂືອອໍແກນິກ ປາສະຈາກເຄມີຄໍ ບໍ່ໄດ້ໃສ່ປຸ໋ຍເນາະ ໃສ່ແຕ່ຝຸ່ນທຳມະຊາດ ຄືໃສ່ມູນງົວ ແລ້ວກໍໃບໄມ້ ກຳລັງເປັນໝາກ ອັນນີ້ຄືມະເຂືອ ເປັນໝາກແລ້ວອັນນີ້ ທາງນີ້ກໍເປັນສອງສາມໜ່ວຍແລ້ວເດ້ ອືມ ຢູ່ໃນກໍໜ່ວຍໜຶ່ງ ເປັນມາແຕ່ຕົ້ນ ເປັນມາແຕ່ເຫງົ້າ ສີ່ຕົ້ນ ປູກໃສ່ອັນນັ້ນ ປູກໃສ່ຕີນລົດຮ້າງ ໄວ້ໜ້າກຸຕິນີ້ແຫຼະ ປູກໄວ້ກຳລັງເປັນດອກ อู้ จะเป็นเสียงรถไฟດັງແຮງ นี่ก็มีໝາກເຜັດຫຼືວ່າໝາກພິກເນາະ ອັນນີ້ຄືມະເຂືອກຳລັງເປັນ ດຽວມັນເປັນໄດ້ຫຼາຍຈັ່ງຊິຖ່າຍໃຫ້ເບິ່ງອີກ ປູກໄວ້ກິນຍາດໂຍມ ມັນບໍ່ມີເຄມີຄໍ ເຮົາໄປຊື້ຂອງນຳຕະຫຼາດມັນກໍ ມັນກໍເຂົາໃສ່ ບໍ່ຮູ້ວ່າເຂົາໃສ່ຫຍັງແໜ່ເນາະ ອັນນີ້ເຮົາປູກໄວ້ ປອດໄພທີ່ສຸດ ອັນນີ້ໝາກເຜັດ ໝາກເຜັດນີ້ກໍເລີ່ມເປັນດອກແລ້ວ ບາງ ບາງຕົ້ນກໍເປັນໝາກແລ້ວ ດຽວຊິໃຫ້ເບິ່ງໝາກມັນ ງາມອີ່ຫຼີເດ ເອີ ໃບດຳຂຶ້ນ ບໍ່ຮູ້ວ່າ ບໍ່ຮູ້ວ່າຊິເປັນຫຼາຍສ່ຳໃດເນາະ ກຳລັງເປັນດອກ ປູກໃສ່ກະຖາງເດີ້ ຫຼືວ່າໃສ່ກະຄຸ ງາມ ມັນຖືກຝົນແหน่ ເພາະວ່າຫວ່າງສອງສາມວັນແລ້ວນີ້ຝົນຕົກໄດ້ເປັນໝາກແລ້ວ ກໍຍັງເປັນບໍ່ທັນຫຼາຍເນາະ ກຳລັງເປັນ ຄ້າຍໆບັກພິກຫยวກເນາະ ໜ່ວຍຂາວໆ ແຕ່ວ່າຊຸມນີ້ນີ້ອາດຈະເປັນພັນໜຶ່ງ ໜ່ວຍ ໜ່ວຍໃຫຍ່ໆປ້ອມໆ ໜ່ວຍມັນກໍຊິສ່ຳນິ້ວມືພຸ້ນແຫຼະ ກຳລັງງາມ ປູກ ສີ່ສິບກະຖາງ ປູກແລ້ວກໍບັດມັນເປັນແລ້ວກໍ ບັດມັນສຸກແລ້ວກໍເກັບໃສ່ຟຣີເຊີໄວ້ ສຳບາຍ ບັດຍາດໂຍມເພິ່ນມາວັດຢາກຕຳສົ້ມຕຳຫຍັງກໍ ຫຼືວ່າຕຳໝາກຫຸ່ງຕຳຫຍັງກໍສຳບາຍເນາະ ໂອ້ ໂຕນີ້ຊິແມ່ນບັກພິກພັນໃຫຍ່ <laughs> ກຳລັງເປັນ ເປັນ ເປັນ ເປັນຢູ່ໃນເຫງົ້າ ໂອ້ ມັນມີພັນຫຼາຍພັນ ໂຕນີ້ກໍກຳລັງເປັນ ໂອ້ ໂຕນີ້ໜ່ວຍງາມນີ້ ນີ້ บ่ว่ามันถี่โพดบ่หรือว่าจั่งใด สิได้ย้ายกระถางออก ย้ายออกมันสิห่างห่าง ตัวนี้ก็บักพันธุ์หนึ่งอีกต่างหาก กำลังเป็นดอก อันนี้คือแม่ออกเพิ่นกล้า โยมเพิ่นกล้าแล้วเพิ่นก็เอามาให้ปลูก เพิ่นกล้าเบี้ยไว้ ก็มาให้ปลูกยามนี้ ปลูกใส่กระถาง มันสำบาย รักษาสำบาย บ่ได้รกหญ้ารกหยัง พันธุ์นี้ก็เริ่มเป็นแล้วนี่ เป็นดอกเป็นหยัง ตัวนี้พันธุ์เตี้ย ต้นเตี้ยเตี้ย กำลังเป็นดอก งามอยู่เดะ เขียวชอุ่มเลย ใบจนดำ ลองเอาเทคนิคไปปลูกเด้อญาติโยม ปลูกใส่กระถาง แต่ว่า อ่า อันนั้นฝุ่นเพิ่นหั้นเป็น อันนั้นขออนุญาตเนาะ เว้าขี้งัว ขี้งัว ขี้งัวป่นใบไม้ เขาจะเฮ็ดฝุ่นแบบธรรมชาตินะ ฝุ่นคอกเนาะ คันบ้านเราเอิ้น อืม บ่ได้ใส่ บ่ได้ฉีดยา บ่ได้ใส่ปุ๋ยหยังเนาะ มันงาม บ้านเราก็สิมีหลายอยู่ดอกตามร้านเขาเจ้าขายร้านเกษตรเนาะ ลองปลูกเบิ่ง ปลูกไปกินหั้นแหละญาติโยม <coughs> มีเวลาผักสวนครัวบ้านเรา บ่ว่าสิเป็นบักเผ็ด บักพริก สิไคร้ มะเขือ ต้นหอม หรือว่าผักบั่ว ลองไปใส่ ผู้ใดมักเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก็ไปใส่ป่นใส่แจ่ว เออ ใส่เอาะใส่แกงเนาะ บักเผ็ดนี่สำคัญที่ว่าแต่ละครัวนี่ขาดบ่ได้แล้ว ต้องมีไว้ ปลูกไว้ มันก็บ่ได้ยากเนาะปลูก ถ้าว่าเราปลูกสามสี่กระถางก็ คันมันเป็นได้หลายก็ถือว่าได้กินหลายเดือนเติบ มันสุกแล้วก็เก็บใส่ฟรีเซอร์ไว้ ช่อง ใส่ช่องฟรีซหรือว่าฟรีเซอร์ มันก็สิได้กินเป็นปีพู้นแหละ อยู่นี่คือกัน มะเขือเขือหรือว่ามะเขือเด่นก็เริ่มเป็นหมากแล้วสิให้เบิ่ง อืม เริ่มเป็นดอกแล้ว มะเขือเขือนี่เป็นหมากแล้ว อ่า พู้น ปลูกไปฮอดพู้นน่ะ ปลูกเป็นอันนั้นประดับดอกไม้ประดับเด้อ ตอนมันเป็นนี่ โอ้ อันนี้เป็นหมาก เป็นเครือเป็นเครือโลด เอ้ย ใส่ตำบักหุ่ง แบบมันสุก เดือนนี้ก็ส่วนใหญ่บ่ได้กินดอก ส่วนใหญ่ญาติโยมเพิ่นก็เอามาให้ แต่ปลูกปะไว้ซื่อซื่อ ต้นนี้กำลังเป็นดอก เดี๋ยวต่อไปสิให้เบิ่งต้นผักอีตู่งามอีหลีตอนนั้นก็ได้อัปเดตให้ญาติโยมได้เบิ่งเดี๋ยวสิให้เบิ่งอีกเนาะอันนี้ผักขม <laughs> ผักโขมหรือว่าผักขมเนาะบ้านอาจจะบางท้องถิ่นอาจจะเว้าบ่ถูกเออเว้าบ่คือกันอันนี้ผักอีตู่ผักอีตู่นี่โอ้ยงามงามอีหลีญาติโยมผู้ใดอยากได้ก็มาเอาเด้ออยู่ใกล้วัดอันนี้ก็ผักขมมื้อวานนี้ก็อาตมาเก็บเก็บไปลวกกินกับแจ่วสันกับแจ่วตอนเช้าอันนี้ผักอีตู่โอ้ยงามแท้งามว่าฮะพู้นมันงามหลายเพราะว่าฝุ่นอ่าฝุ่นนี่ <coughs> มีแต่ฝุ่นขี้งัวใส่อันนี้ผักแมวนี่ก็งามเด้แม่ออกเพิ่นเอามาให้ปลูกนี่ผักแมวอาจจะสั่นอันนี้ผู้ใดเป็นความดันเป็นอิหยังเขาเจ้าว่ากินมันดี <laughs> เป็นเลือดสูงผักแมวแต่ว่าบางท้องถิ่นอาจจะเอิ้นต่างกันไปเนาะแต่ว่าผักอีตู่นี่ผู้ใดอยากใส่แกงหน่อไม้ญาติโยมมาเอาโลดปลูกให้ญาติโยมเพิ่นนั่นล่ะผู้ใดเพิ่นมาวัดมาวามาวัดวันอาทิตย์วันหยังผู้ใดอยากได้ก็มาเก็บเอาโลดเอาไปใส่เอาะใส่แกงบ้านเราใส่แกงหน่อไม้เนาะเออใส่เอาะใส่หมกใส่เบิดนั่นแหละสำหรับผู้มักว่าซั่นซะจักหน่อยอีกอาทิตย์ต่อไปมันก็เป็นดอกแล้วเป็นดอกแล้วมันก็สิแก่ตอนนี้กำลังเป็นดอกน้อยๆแต่มีดอกออกมาได้บนปลายมันแต่ว่างามหลายบ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังดอกเป็นธรรมชาติออร์แกนิกเออเป็นสวนบักใหญ่ปลูกประมาณสิบกว่าต้นปลูกไว้ประดับแหน่เออปลูกผสมผสานสวนครัวผสมผสานสวนครัววัด <laughs> งามเนาะเขียวชอุ่มเลยนี่ก็ปลูกคือกันผักโขมนี่ก็งามนี่ก็ต้นหนึ่งอาตมาปลูกผักขะแยงใส่น้ำแม่ออกเพิ่นฝากมาให้ตั้งแต่แคลิฟอร์เนียกำลังติดนี่ห้าหกสี่ต้นปลูกเป็นจุ่มเป็นจุ่มไว้ผักขะแยงมีแต่ลำมันออกแต่ว่ามันกำลังแตกขึ้นมาได้ปลูกก็ได้อยู่อเมริกานี่ผักขะแยงก็นี่คือบ้านเรานี่โอ้บ่ได้ปลูกดอกอยู่นำทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะสิอึดอิหยังผักขะแยงเออนำนาเหือนาเขาบ่ได้เฮ็ดแฮ่งหลายผักขะแยงเออ อันนี้ก็ผักอีตู่อีกคือกัน อยู่นี่ก็สองต้น อ่า ผู้ใดมักเฮ็ดสวนครัวก็พอได้เบิ่งได้แยง โดยเฉพาะผู้เฒ่าผู้แก่ บ่ได้ไปลาไปการก็เบิ่ง แล้วก็ไปปลูก พอได้ <laughs> มีกิจกรรมรกหญ้ารกหยังเนาะ ผู้เฒ่าอยู่เรือนซื่อๆก็เหงา เออ อันนี้งามหลาย วันอาทิตย์ญาติโยมเพิ่นมาใส่บาตร แต่ก็สิให้เพิ่นเก็บเอาผู้ใดอยากได้ ผู้ใดมาใส่อาหารการกิน เอาผู้ใดอยากได้ก็มาเอาเด้อญาติโยม มาเก็บเอาโลดบ่อึดยามนี้ จักหน่อยอีกสองเดือนนี่ก็ไปเบิดละ บ่ยัง หนาวมาแล้วมันก็เหี่ยว ปลูกผักปลูกหยังก็ปลูกได้ประมาณสองเดือนสามเดือนนี่แหละทางรัฐนิวยอร์กหรือว่าทางภาคเหนือ อ่า ขอบใจญาติโยมผู้ที่ติดตามเนาะ ผู้ใดเบิ่งแล้วมักก็กดติดตามไว้ กดไลค์กดแชร์ ขอบใจหลายๆ ขอเจริญพร ขอให้มีความสุขในการรับชมสวนครัววัดป่า เบิ่งแล้วมีไอเดียก็ไปปลูกเนาะ มีความคิดดีๆก็ไปปลูก ปลูกกินบ้านเราหั้นแหละ บ้านเรา ปลูกผักปลอดสารพิษ เออ กินแล้วก็บ่เป็นพิษเป็นภัย เฮลที สุขภาพดี อ้าว ขอเจริญพร ขอบใจหลายๆ